สวัสดีครับ นักเรียน สายชั้นป .4 ทั้ง 4/1 และ 4/2 นะครับ ทุกคนนะครับ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะครับที่ อยู่ที่บ้านนะครับต้องมารับภาระ ช่วยครูสอนนะครับ วันนี้งานในหน้า 11 นะครับ มีทั้งหมด 3 ข้อใหญ่นะครับ ขอยกข้อ 2 ใหญ่มาก่อน นะครับ ข้อ 2 ใหญ่สั่งว่าให้เขียนเป็นตัวหนังสือนะครับ ซึ่ง มีอยู่ทั้งหมด 8 ข้อนะครับ ครูจะยกตัวอย่างข้อนี้นะครับ ข้อ 1 นะครับ 437,520 ให้เอามาเขียนเป็นตัวหนังสือนะครับ ครูจำลองหน้าสมุดเป็นแบบนี้นะฮะ ลอกโจทย์มาก่อนนะครับ โจทย์ใหญ่ เขียนเป็นตัวหนังสือ แล้วก็ลอกโจทย์ย่อยมานะครับ ตรงนี้นะครับ ลอกโจทย์ย่อยมาลงมาครูลอกไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แล้วก็ตอบนะครับ อันนี้ง่ายครับ ไม่ยากมากมายนะครับ ก็ เขียนตัวหนังสือไปเลย 2 e c m x 4 แสน สามหมื่น เจ็ดพัน ห้าร้อย120เท่านี้ครับ นักเรียนก็ เขียน จนครบ 8 ข้อนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างข้อที่ 1 ต่อไปนะครับ ข้อที่ 2 ใหญ่นะครับ อ๋อขอไปข้อ 3 ใหญ่ ข้อ 3 ใหญ่สินะครับ ให้เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกนะครับ มีทั้งหมด 4 ข้อนะครับ ครูจะยกตัวอย่าง ข้อ 2 นะครับ ข้อ 2 ย่อยนี้นะครับ ข้อนี้นะฮะเนี่ยฮะ ข้อ 2 ย่อยนี้นะครับ 450,902 ให้เอาเขียนมาเป็น อะไรครับ เป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกนะครับ หรือนักเรียนชอบเรียกสั้นๆว่าตัวเลข อาราบิกนะครับ นะครับ ครูก็ ลอกโจทย์มาก่อนนะครับนี่ฮะ ลอกโจทย์ใหญ่มาก่อน เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก นักเรียนต้องทำข้อ 1 ย่อยก่อนนะครับ แต่อันนี้ครูขอ ยก ข้อ 2 ย่อย มาเป็น ตัวอย่างนะครับ เท่ากับเฉลยไปในตัวด้วยนะครับ นะฮะ แล้วก็พิมพ์ครูพิมพ์จำลองหน้าสมุดไว้แล้วนะฮะเนี่ยแบบนี้นะฮะ นักเรียนหลายคนเวลาพอเขียนเป็น เอาตัวหนังสือนะฮะตัวหนังสือเนี่ย มาเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกมักจะ นับหลักผิด หรือไม่ก็ลืม ตัวเลขบางตัวเลขบ้าง บางทีก็ใส่ขาดใส่เกินมาบ้างนะครับ ซึ่ง นักเรียนมอง ผู้ปกครองมองนะครับ ว่ามัน ตัวเลขที่สูงสุดคือ 400,000 ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น นี่ฮะ ครูยกมาอย่างนี้เลยนะครับ ในกระดาษทดนะฮะแบบนี้นะ มีเทคนิคง่ายๆครับนี่ฮะ ในกระดาษทดนะฮะ ครูแนะนำให้เขียนไว้เลยครับเนี่ยหลักหน่วย หลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านอย่างนี้ไว้เลยนะฮะ นะครับไว้เลยแล้วก็มาเริ่มเลยครับ เริ่มเลยโดย400,000ครับนี่ฮะตรงนี้400,000มันต้องเป็นเลข4ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น ครูก็จะ เขียนตรงนี้เป็นเลข4นะครับ400,000ตัวนี้400,000ไปแล้วนะฮะ ต่อไปอะไรครับอันนี้50,000ก็เขียนตรงนี้เลข5ต่อไป อ๋อ50,000อยู่นี่นะฮะครูวงผิด50,000เสร็จปุ๊บต่อไป หลักพันมีไหมครับ หลักพันไม่มีครับ มีอะไรครับมี900ครับ เพราะฉะนั้นต้องใส่เลข9ตรงนี้ หลักพันมีไหมครับไม่มีฉะนั้นหลักพันต้องควรเป็นเลข0ต่อไป2ตรงนี้ เป็น เลข2ซึ่งเป็นหลักหน่วย นะครับพอหลักหน่วยเลข2ก็ต้องอยู่ตรงนี้ ครูถามว่าหลัก10มีไหมหลัก10ไม่มีดังนั้นหลัก10ก็ต้องเป็นเลข0มันก็จะครบพอดีนะครับหลักหน่วยหลัก10หลักร้อย หลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านมีไหมครับไม่มีหลักล้านไม่มีก็ไม่ต้องทำอะไรปล่อยไว้เฉยๆ ดังนั้น ลอกตัวนี้เลยครับเนี่ยฮะ เนี่ย ลอก ลงไปในสมุดของเราอีกทีหนึ่งนะครับแต่นักเรียนที่เก่ง สามารถจินตนาการตรงนี้ได้ก็ไม่ต้องทำกระดาษทดแบบนี้ก็ได้นะครับเขียนตอบ ลงไปในสมุดได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ให้เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกใช่ไหมครับ เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกครูพูดตกละ เขียนเป็นเลขฮินดูอาราบิกก็จะได้เป็น400,000สูงขึ้นไป450,000หลักพันไม่มีเลข0นะครับแล้วก็900 900แล้วก็ หลักสิบไม่มีแต่เลข0มาตะกี้แล้วก็เลข2แบบนี้นะครับใส่เครื่องหมาย ลูกน้ำไปด้วยนะครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ ลักษณะของ ข้อ3นะครับ เขียนเป็น ตัวเลขฮินดูอาราบิกนะครับต่อไปเป็นข้อ4นะครับ ข้อ4นะครับ ข้อ4เขียนเป็นตัวเลขไทยนะครับ ก็หลักการคล้ายๆกับข้อที่แล้วแหละข้อ3ใหญ่ เพียงแค่เปลี่ยนจากตัวเลขฮินดูอาราบิกเป็นตัวเลขไทยเท่านั้นเองนะฮะ มีอยู่ทั้งหมด4ข้อนะครับ ครูขอยกตัวอย่างเป็น ข้อ3นะครับครูเอาข้อ3ออกมานะฮะเนี่ยฮะ เขียนเป็นตัวเลขไทยข้อ3นะฮะ นี่ครับข้อ3นะครับ5,055,000นะครับสังเกตว่า มีหลักล้านนะฮะ ครูยกตรงนี้มาที่กระดาษทดสำหรับเด็กนักเรียนที่สับสนบ่อยไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ แต่เด็กนักเรียนเก่งเด็กที่เก่งก็ ไม่ต้องทำตามครูตรงนี้ก็ได้นะครับตอบไปได้เลยนะครับ นี่ครับ5,055,000ตอนแรกครับอันแรกเลย5 ล้าน เนี่ย5 ล้าน5 ล้านหลักล้านอยู่ไหนครับหลักล้านอยู่ตรง นี้ใช่ไหมครับเพราะนั้น5 ล้านเลข5จะต้องอยู่ตรงนี้ คือ มันก็จะคือ5 ล้านนะครับ ต่อไป50,000เนี่ย50,000เอาใหม่นะฮะ นี่ฮะ50,000 50,000นะครับ แสดงว่าเป็นหลักหมื่นใช่ไหมครับหลักหมื่นต้องเป็นเลขอะไรครับหลักหมื่นต้องเป็นเลข5นั้นตรงนี้ต้องใส่เลข5ต่อไปตัวเลขอีก1ตัว คือเลข5เลข5นี้หลักอะไรครับ ขอบใจครับเป็น หลักหน่วยดังนั้น ตรงนี้ต้องเขียนเลข5เอาละ หลัก10มีไหมหลัก10ไม่มีนะครับก็ใส่เลข0หลักร้อยมีไหมไม่มีก็ใส่เลข0หลักพันมีไหมไม่ใส่เลข0หลักแสนมีไหมไม่มีเลข0อันนี้คือหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อย หลักพัน หลักหมื่นหลักแสน หลักล้านเครื่องหมายลูกน้ำจะต้องใส่ตรงไหนครับนับจากข้างหลังมาครับตรงนี้เลข5นี่เลข5นะนี่1โอเคตรงนี้นะครับ ดังนั้นเครื่องหมายลูกน้ำจะต้องใส่ตรงนี้ ก็1 1 2 3จะต้องใส่ตรงนี้อีกตัวหนึ่งเอาละนักเรียนก็ นำมาตอบนะครับ ซึ่งตรงนี้ครูเขียนเป็นตัวเลขอะไรครับ ครูเขียนเป็นตัวเลขอะไรครับตรงนี้ เป็นตัวเลข ฮินดูอาราบิกใช่ไหมครับ แต่โจทย์ต้องการให้เขียนเป็นอะไรครับ ต้องการให้เขียนเป็นตัวเลขไทยนะฮะ เราก็ไม่ยากเราก็เขียนเป็นเลขไทยก็ได้ ตรงนี้ครับเขียนเป็นตัวเลขไทย เลข5ครับ เลข5อยู่ตรงไหนเนาะ ในแป้นพิมพ์ก็เลข5แล้วก็เลข0แล้วก็เลข5แล้วก็เลข0 0 0แล้วก็เลข5ตัวสุดท้ายนะครับใส่เครื่องหมายลูกน้ำด้วย ตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ